สวัสดีครับ ผมน้ำไม้นะครับ สวัสดีเพื่อนพี่ๆนักตกปลานะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ออกมาตกปลาช่อนเขื่อนครับ มากับ กบยางผีตาโขนนะครับ สีเหลืองเลมอนนะครับ จากค่าย js Fishing นะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วันนี้จะได้กี่ตัวนะครับ แล้วตีข้างป่านะครับ ปลาช่อนปลาอะไรมันอาศัยอยู่นะครับ มันมารอกินลูกปลาเล็กนะครับ กัดนะครับ งวด นี่ครับ กัดแล้วก็ส่งสายนิดนึงนะครับ แล้วก็ หวดเลยนะครับ แป๊บนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะครับ แป๊บแป๊บนะครับ เนี่ยนะครับ ดูนะครับ เต็มปากเลยนะครับ กบยางผีตาโขนนะครับ สีเหลืองเลมอนนะครับเนี่ยครับปลาไซส์สวยเลยนะครับเนี่ยครับ ยังไงก็ดูนะครับ ตัวนี้ ผมก็ตีอยู่หลายไม้พอสมควรนะครับ ก็ ตื้อหน่อยนะครับ ช่วงนี้อากาศมันเย็นนะครับ ก็ เลาะตีข้างๆป่านะครับ มันมีสิทธิ์ที่ปลาจะมากัดสูงนะครับ เพราะว่าปลาช่อนมารอกินลูกปลาเล็กอยู่นะครับ ก็ นี่ครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กบยางผีตาโขนนะครับ สุดยอดมากครับ